นะครับโลชั่นน้ำหอม
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ของทางเรานี่นะเป็นได้มากกว่าโลชั่นน้ำหอมเลยอันนี้
มากกว่ายังไงคะ
ก็คือการันตีแล้วเป็นน้ำหอมแน่ๆนะครับแต่ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใสมีออร่าปรับสีผิวให้ดูเนียนสม่ำเสมอเพิ่มเสน่ห์ให้กลิ่นกายและผิวนุ่มลื่นจนน่าสัมผัสพูดง่ายๆว่ารวมทุกอย่างอยู่ในหนึ่งหลอดเลยก็ว่าได้
ค่ะ ว้าว อ่าค่ะเพราะว่าปกติเราจะซื้อแยกใช่ไหมคะอ่ะโลชั่นแล้วก็น้ำหอมเราจะแยกกันแต่ครั้งนี้ก็คือรวมกันก็คือมีทั้งโลชั่นและน้ำหอมอยู่ในหลอดเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ อืม อืมใช่ครับใช่แต่ยังไม่เพียงหมดเท่านี้นะ
อ่ะมีอะไรอีกคะ
โลชั่นนี้ยังสามารถ กันแดดได้อีกด้วยนะครับมีค่า SPF 20 PA บวกนะครับกันรังสี
โอ้โห
UVA และ UVB ได้อีก
โอ้โห
กันแดดเบาๆได้นะครับก็คือ มีกลิ่นหอม
ซื้อหลอดเดียว
กันแดดได้แล้วก็มี
อ่ะ บำรุงผิว
บำรุงผิวอีกด้วยโอ้โหทั้งหมดนี้นะครับราคา369
โอ้ โห
บาท
ค่ะ
รับเป็น point 70%และเงินสด 30% นะครับ
ค่ะ อ่าเมื่อกี้เห็นแบบว่ามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ที่ช่วยแบบ ให้ผิวชุ่มชื่นด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
อ่า โอเคก็พูดง่ายๆถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนรักผิวนะครับก็ซื้อสบู่อบูตินแล้วเมื่อกี้ฟอกสะอาดออกมาทาครีมตัวนี้ก่อนออกจากบ้าน
เรียกได้ว่า ก็ อ่ะ หอมฟุ้งทีเดียว
รับรองว่าสุดยอดนะครับทวีคูณนะครับอ่ะ